แล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Anime Defender นะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มตู้ summon กันนะทุกคนก็ คือมันมีตู้อีเวนต์อยู่นะในคลิปที่แล้วเนี่ยเราสุ่มไปประมาณ น่าจะ 4-5 หมื่นปะประมาณ 50,000 ทุกคนก็ไม่ได้ตัวอะไรนะ ในวันนี้เราจะมาแก้แค้นรอบ2อะทุกคนมาในวันนี้นะผมเตรียมมาอยู่ที่ 158,000นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวของ Secret เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยมีนะทุกคนก็เดี๋ยวมาสุ่มเอาแล้วกันนะตัวนี้หวังว่ามันจะได้นะเห็นข่าวว่ามันเป็นคูณ2นี่ใช่ไหม เนี่ยทุกคนคูณ2นะแล้วก็มีตัว Ancient เนี่ยอีกตัวหนึ่งนะอันนี้เนี่ยก็ผมยังไม่ได้เช่นกันนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะแต่เห็นบอกว่าเป็น unit ฟาร์มหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน โอเคก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะเปิด boost ก่อนเลยละกันนะเกมนี้มันมี boost ทุกคนผมก็ไม่เคยเปิดเลยนะเอาตรง <laughs> เพิ่งมานั่งอ่านว่าเอามันเป็น boost นี่หว่านี่นะทุกคนเห็นไหม max สุด40อันนะซึ่งผมก็มี max ตั้งนานแล้วนะโอเคเดี๋ยวเปิดเลย มันจะ boost อยู่เวลา5นาทีนะเปิดสัก15นาทีแล้วกันนะทุกคนโอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มมานะทุกคนมี relic อยู่ที่457ชิ้นนะคือแบบฟาร์มมาก็ประมาณ4วันแล้วมั้งทุกคน 3-4 วันประมาณนี้ได้นะก็ใครที่อยากฟาร์ม relic หรือว่าฟาร์มเหรียญอันนี้อันใหม่นะทุกคนก็สามารถมาที่ร้านโจลูบักช็อปได้นะร้านผมก็รับฟาร์มนะเหรียญใหม่อีเวนต์ใหม่นะทุกคนโอเค เริ่มเลยละกันนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีละ50ครั้งละกันนะทุกคน 2,000 เหรียญนะ สุ่มเลยเริ่มแรกอุ้ยโอ้โห กระเป๋าเต็มทุกทีเลยเริ่มมาทีไรนะเราจะปล่อยไอตัวนี้ทิ้งนะทุกคนเราไม่เอานะมันเป็นแบบเป็นตัวกากอ่ะ จัดไปขายไปให้หมดนะ ก็ เดี๋ยวผมจะขายตัวไหนทิ้งดีวะเนี่ย ตัวนี้เลยละกันนะทุกคนขายไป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  แล้วก็อันนี้ เป็นตัวธรรมดาขายเลยละกัน แล้วก็อันนี้ก็ขาย ไอหมีนี่ขายทิ้งดีไหมเนี่ยหมีผมว่าผมน่าจะขายทิ้งนะทุกคนอันนี้ใครไม่รู้อ่ะ ขายประมาณนี้ก่อนละกันนะทุกคน ได้มาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหขายไป31ตัวเลยเหรอได้มา190,000โคตรเยอะมันเป็นตัว mythic ด้วยแหละทุกคนมันเลยขายแพงนะเริ่มเลยเริ่มเลย ฟึบแสนกว่านะสุ่มก็ประมาณน่าจะประมาณ15นาทีถึง20นาทีได้มาหนึ่งอันทุกคนก็คลิปนี้นะผมไม่ได้หวังอะไรมากเลยคือแบบว่าถ้าเกิดเราจะเกลือจริงๆเนี่ยผมขอ Star Wish หรือว่าไอ Wish ที่ว่าสุ่มตัวอีเวนต์ตรง เดี๋ยวนะเนี่ยที่ว่าสุ่มตู้อีเวนต์ตรงนี้ทุกคนผมขอสักประมาณ15อันขึ้นไปละกันนะ 0.5% ขอ15อันในคลิปนี้เพราะว่าเราเตรียมมาเยอะมากนะคน 158,000 ชิ้นเลย มาฟึบโอ้โห อันนี้ก็ตัว mythic ออกนะทุกคนคือแบบยังไม่ได้เลยนะ Star Wish แล้วรอบนี้ก็คือเกลือมากนะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนะผมได้ตัว shiny มาว่ะทุกคน มันเป็นตัว shiny ของ ตัวไหนเนี่ยอ๋อตัวนี้ไหนวะตัว shiny เป็นไงวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ผมก็ไม่เคยปั้นนะทุกคนมันเป็นตัวกากอะอยู่ไหนวะ เอาตัวอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อนี่ทุกคน โอเคได้ตัว shiny มานะก็ไม่เท่าไหร่นะสุ่มไปอีกอะ อุ้ยมาแล้วทุกคน2อันนะรอบนี้คือแบบ อย่างเงี้ยถือว่าคุ้มทุกคนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตัวดีๆเลยก็ตามนะแต่ว่าได้วิทมา2อันเนี่ยก็ถือว่าโอเคละ เราไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มนะถ้าเกิดว่าจะฟาร์มหรือจะซื้อเนี่ยก็แพงนะทุกคนแล้วก็เสียเวลานานมากๆนะฟาร์มแต่ละรอบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าโอกาส drop น้อยมากๆนะไอตัว Star Wish นะ มาทุกคนตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 130,000แล้วนะเท่ากับว่าเราสุ่มไปเกือบๆ 30,000นะทุกคน 28,000นะก็ยังไม่มีวี่แววตัว secret หรือว่าอันนี้ออกมาเลยคือแบบ คลิปนี้น่าจะยังไม่ได้นะผมว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ดีเลยนะทุกคนผมหวังว่าผมจะได้ตัว secret ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะเป็นตัว secret ตัวเดียวที่ผมยังไม่มีเลยทุกคนตัวนี้เนี่ย ไม่เคยได้นะไม่รู้มันคือตัวอะไร มันคูณ2จริงเหรอวะเนี่ยมันเหมือน <laughs> ไม่ใช่เลยทุกคนก็เดี๋ยวมาดูไอ้ Star Wish ที่ผมได้มานะทุกคนผมได้มา6อันแล้วนะตอนนี้แล้วก็ไอ้คริสตัลนี้เนี่ยผมได้มาน่าจะ10กว่าอันแล้วมั้งไม่ถึง20อันทุกคน เหลืออยู่ 13,000นะเดี๋ยวก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะเอ้ยผมว่าผมน่าจะย้ายที่สุ่มทุกคน ลองไปสุ่มใน Trading Plaza บ้างไหมไม่เคยไปสุ่มในนั้นเลยนะเหรียญเนี้ยอีเวนต์เนี้ยเดี๋ยวลองไปในไอ้ Trading Plaza ดูแล้วกันเนาะโอเครอแป๊บหนึ่งละ ไปย้าย <laughs> ในล็อบบี้ปกติไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อาการไหนลองไปใน Trading ดูดิ มาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวสุ่มเลยดีกว่า 2,000 เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ใน Trading ไม่มีเหรอถามจริงโอ้โห Trading ไม่มีตู้สุ่ม special นะทุกคนมีแต่ตู้ standard นะ เอ้าไอเราก็วิ่งมาตั้งไกล <laughs> ต้องกลับไปที่เดิมแล้วทุกคนไม่มีตู้สุ่ม special นะ อย่างเซ็งสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับกลับมาที่เดิมทุกคนสุ่มต่อนะ 2,000 ไป เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเนี่ยตอนเหลืออยู่สักประมาณ 100,000 ละกันเนาะอันนี้เนี่ยก็สุ่มค่อนข้างที่จะนานนะใช้เวลาก็เดี๋ยวเราจะ skip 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 ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเคมาทุกคนมากันต่อนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 100,000 พอดีเป๊ะเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวขอแวะมาดูกระเป๋าก่อนละกันนะว่าเรามีอะไรบ้างนะตอนนี้ อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะ อันนี้เนี่ยโอ้โห ได้อันเดียวจริงเหรอ <laughs> ได้เพิ่มมาแค่อันเดียวจริงเหรอ โอ้โหสุ่มไปตั้ง 20,000 กว่านะทุกคน 20,000 เลยละสุ่มไปตั้ง 30,000 นี่ทุกคน คือแบบได้อันเดียวเองเหรอวะ เดี๋ยวมาดูตัวดิ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ค่อยได้มองจอสักเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าตัวมันโผล่มาหรือเปล่านะ ก็ สภาพนะทุกคน ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย ขายทิ้งนะทุกคน อันนี้เราจะไม่เก็บไว้นะ มันเป็นตัวกากนะทุกคน ไม่ใช่ดีอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเก็บตัวใช้นี่ไว้อย่างเดียวก็พอละ แล้วก็ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีแล้วก็ขายเลยแล้วกัน 100,000 นะ ได้เยอะมากทุกคน เนี่ยก็เป็นแหล่งฟาร์มเงินชั้นดีเลยนะ อีเวนต์นี้เนี่ย สุ่มต่อไป ปึ๊บ มันไม่มีแววแบบจะได้ดาวแดงเลยทุกคน ดาวแดงไม่โผล่เลยนะ แล้วก็ผมอยากเห็นมากเลยนะว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยดาวมันจะเป็นสีอะไรนะ เพราะว่าสีทองก็เป็น Legendary ใช่ปะ หรือว่ามันจะเป็นสีส้มวะ <laughs> อันนี้ก็เดาไปทั่วนะทุกคน ไม่เคยได้จริงๆ แต่ผมคิดว่าอีเวนต์นี้เนี่ยยังไงเนี่ยผมก็ต้องได้ตัวนี้นะ เพราะรู้สึกว่ามันจะอยู่นานเหมือนกันทุกคน แล้วก็เหรียญนี้เนี่ยฟาร์มไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ฟาร์มง่ายเหมือนกันทุกคน แล้วก็1รอบเนี่ยได้จำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะทุกคน 300,000 เหรียญนะ หรือไม่ก็ประมาณ 200,000 เหรียญเนี่ยแหละมาเจอกันใหม่ แต่ขอให้ได้คลิปนี้เถอะ เราจะได้ไม่ต้องมี EP 3 ไง นี่เราสุ่มมา2คลิปแล้วนะ คลิปแรก 50,000 ทุกคน คลิปที่2 150,000 นะ คลิปที่3เนี่ยก็ตีไปแล้วประมาณสัก 200,000 หรือไม่ก็ 300,000 นะทุกคน ฟาร์มยาวๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นกันนะ มัน AFK แล้วทุกคน ได้ง่ายๆเลยแหละ อ่ะทุกคนก็ตอนนี้สุ่มเลย 30,000 มาแล้วนะเลยมา 4,000 เนาะก็เดี๋ยวมาดูกระเป๋าดีกว่านะว่า เราได้อะไรกันบ้างนะเมื่อกี้ โอเค มาดูที่รีโลนะอุ้ยรีโลก็ได้มาก็เยอะอยู่ทุกคนเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ แต่ว่าเราได้ Star Wish มาอยู่ที่4 อันนะ ทุกคน 4 อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ 0.5% แล้วก็ตัวเราได้อะไรบ้าง มาดูที่ตัวนะ ตัวเนี่ยเราได้มา <laughs> ได้มาแค่นี้เองเหรอ ตั้ง 34,000 ทุกคน ได้มา 1 2 3 4 ตัวนะ ยังไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนเริ่มเข้ามาสุ่มกันเยอะแล้วนะทุกคนเห็นปะเนี่ยตอนแรกไม่มีใครสุ่มเลยนะแสดงว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวต้องการเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเราก็ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่มีเหมือนกันนะทุกคนทั้งรหัสหลักแล้วก็รหัสรองเลยเดี๋ยวมาหวังเอาคลิปนี้แล้วกันอีกตั้ง 66,000 อ่ะผมคิดว่าก็มีลุ้นตัว secret อยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตัว Ancient เนี่ยก็ขอตัว secret ละกันนะมันมีคูณ2นะคูณ2ทุกคนอย่าลืมเดี๋ยวนะ boost เราหมดแล้วเหรอ โอ้โหหมดไปตอนไหนวะเนี่ยผมไม่ได้สังเกตเลยทุกคน boost อ้าว boost อยู่ไหนวะโอเคใช้ไป ทำไม boost แล้วมันเต็ม20อันอีกแล้ววะทุกคน10 นาทีพอนะ เปิดไป เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ย boost ผมขึ้นหรือเปล่าทุกคน ทำไม boost ผมมันหายไปเร็วจัง15 นาทีแล้วเหรอ นี่ผมอัดคลิปมาเกิน15 นาทีแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปกันต่อ โอเคทุกคนตอนนี้เหลืออยู่ 36,000 นะ ขอเช็คกระเป๋าอีกรอบหนึ่งละกันนะอันนี้เนี่ยจะเป็นการเช็ครอบสุดท้ายแล้วทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเปิดแบบยาวๆทีเดียวเลยได้ก็ได้นะไม่ได้ก็คือไม่ได้ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่14อันนะได้เพิ่มมาอีก3อันทุกคนก็ <laughs> ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะตามที่เราตั้งเป้าหมายในคลิปนี้นะทุกคนซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะได้นะ15ชิ้นทุกคนนึกอาจจะแบบไปถึง20ชิ้นเลยก็ได้นะไอของอันนี้ยังไม่มีอะไรนะทุกคนแล้วก็เราจะมาดูตรงอันนี้ละกันเนาะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหได้ตัวโคตรเยอะเลยทุกคน sell ไป sell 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 ได้ตัวเยอะมากนะได้ตัว shiny แม่ง1ตัวเนาะอันนี้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยขายได้ 80,000 นะเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้หมดเลยยาวๆนะรอบนี้ทุกคนผมคิดว่าผมจะได้ตัว secret เนี่ยถามจริงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันทำไมดูแบบไม่มีแววว่าจะได้เลยวะทุกคนแต่ตัวไอตัว mythic เนี่ยได้เยอะมากเลยนะ เปิดไป เรื่อยๆนะทุกคนผมได้ยาวๆเหลืออยู่ 36,000 แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยผมว่าต้องมี EP 3 นะคลิปนี้เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ละ โอ้ยตัว mythic มาอีกแล้วทุกคนแล้วดูของอะไรครับเนี่ย ของอะไรครับเนี่ย ครั้งสุดท้ายทุกคน อันนี้เนี่ยคือแบบสุ่มครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว ผมก็จะไม่สุ่มต่อนะแม้ว่ามันจะเหลือแบบเศษเล็กเศษน้อยก็ตามนะ เอาไว้สุ่มต่อคลิปหน้าแล้วกัน เท่าไหร่ โอ้โห ดาวทองทุกคน คือเกลือนะ ไม่ได้อะไรเลย โอเค ถือว่า EP 2 ยังไม่จบนะทุกคน ต้องไปต่อกัน EP 3 นะ เฮ้ย มันทำไมออกยากออกเย็นจังวะ คือถ้าตัวนี้มันออกเนี่ย ผมจะไปฟาร์มในโหมดของหอมิลเลอร์ไงทุกคน คือแบบ มันจะได้สตาร์วิทแบบว่าน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าเสียเวลาฟาร์มแค่นั้นเองนะ มันไม่ออก มันไม่ออก ดูซิว่าเราได้อะไรบ้างนะ นี่นะทุกคน สภาพนะ ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวขายไว้รอเลยแล้วกันนะ ยังไงคลิปหน้าเนี่ยเราต้องกลับมาสุ่มอีกแน่นอนทุกคน เหลือ 125 ตัวนะ กระเป๋าเนี่ยมันสามารถแบบซื้อขยายได้เพิ่มมีไหม game pass อยู่ไหน game pass อุ้ย เกมนี้ผมไม่เคยเติมเลยว่ะทุกคน ทำเป็นเล่นไปนะ game pass ผมไม่เคยเติมนะ เอาไม่เคยเติมแล้วเรามีนี่หว่า มี shiny มี VIP ทุกคน แล้วบอกไม่เคยเติม เอามีนี้ด้วย เอา วันแล้วบอกไม่เคยเติมได้ไง ก็เปิด 50 ตัวอยู่ ก็ผมคิดว่าผมน่าจะเติม game pass คูณ 3 นะ เพื่อที่จะเราแบบว่าจะได้ฟาร์มได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมทุกคน น่าสนใจนะ เก็บสัก 300,000 นั้นในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็มาดูก่อนละกันว่าเราได้ reroll มาเท่าไหร่นะทุกคน เอ้ย ได้ reroll มาเยอะนะ ประมาณ 100 กว่าอันป่ะทุกคน ตอนแรกมันมี 400 นี่ใช่ไหมไม่ใช่ 100 กว่าอันดิ ประมาณ 40 อัน 40-50 อันทุกคน แล้วก็ไอตัวของวิชนะทุกคน อันนี้เนี่ยมันได้ 17 อันนะ ถือว่าทะลุตามเป้าหมายที่เราคิดไว้ 15 อันนะ ถามว่าผมจะมาสุ่มไหม <laughs> ผมคงยังไม่มาสุ่มนะทุกคน เอาไว้แบบทำคลิปรวมทีเดียวเลยละกันนะ ในคลิปไอ้สุ่มตัวกระดูกตัวนี้นะทุกคน ก็เอาไปที่หลังนะ คลิปนี้มันเกินเวลาที่เราจะมานั่งอัดคลิปกันต่อละ 30-40 นาทีได้แล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่มาตามผมเนี่ยฝากกดติดตามแล้วกัน แล้วก็ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกมเนี่ย ก็ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ใน map Anime Defender ทุกคนผมรับฟาร์มทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องขายอะไรเยอะนะ คือแบบนี้เนี่ยเรารับฟาร์มแบบครบวงจรเลยนะทุกคน ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I